ผมบอกเลยนะครับว่าร้านนี้คือหนึ่งในตำนานซีฟู้ดของบางปูที่ใกล้เคียงกับคำว่าทะเลบนจานมากที่สุดแถมบรรยากาศของร้านยังสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วยนะครับผมบอกเลยเพื่อนๆไม่ควรพลาดสวัสดีครับแท็กลองตะลุยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านระเบียงทะเลบางปูมาที่นี่ถือว่าเข้าใกล้กับคำว่าทะเลบนจานจริงๆเริ่มที่เมนูนี้เลยนะครับปูทะเลผัดซอสไข่เค็ม signature ของทางร้านที่มิชลินไกด์แนะนำสี่ปีซ้อนไข่เนื้อครีมครีมคลุกเคล้ากับเนื้อปูหวานฉ่ำผัดเข้ากับซอสที่มีความเค็มหวานแบบพอดีผมบอกเลยเมนูนี้ห้ามพลาดกุ้งทอดซอสมะขามเมนูนี้ควรมีบนโต๊ะกุ้งสดที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีชุบแป้งบางเบาและนำไปทอดจนได้สีเหลืองทองสวยงามนำไปคลุกเคล้ากับซอสมะขามรสจัดจ้านได้รสชาติเปรี้ยวหวานกินเพลินเลยครับเมนูนี้แกงคั่วเนื้อปูใบชะพลูรสชาติเข้มข้นจัดจ้านแบบเครื่องแกงใต้แท้ๆเนื้อปูก้อนแน่นหวานมาแบบสดๆเลยนะครับกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆผมบอกเลยโคตรฟินนอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวกะหล่ำปีผัดน้ำปลาและยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมบอกเลยเพื่อนๆไม่ควรพลาดสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มองหาร้านติดทะเลมุมสวยอาหารทะเลสดใหม่มีห้องจัดเลี้ยงสัมมนาแบบ private รองรับได้ถึง สามสิบ คนและยังสามารถชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสุดพิเศษผมขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะครับระเบียงทะเลบางปูซอยบางปูร้อยสี่ผมขอรับรองเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนลุย